ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ
ผมก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนก็มีการดื่มกันเป็นปกตินะครับ แต่พอมาระยะหนึ่งรู้สึกว่าหลังจากที่ดื่มไปแล้ว เริ่มมีอาการปวดตามข้อนะครับ แล้วก็มีอาการบวมแดงที่ข้อนิ้วนะครับ บางวันนะครับที่ทานหนักมากๆนะครับ อาการมันจะแสดงมาหนักมากนะครับ ปวดตามข้อนะครับ ปวดตามข้อนิ้วบวมพองขึ้นมาเลยครับ เป็นแดงเลยนะครับ จนบางครั้งปวดจนขนาดนอนไม่หลับเลยนะครับ มันทรมานจริงๆครับ เลยตัดสินใจไปพบแพทย์นะครับ แพทย์วินิจฉัยมาแล้วก็คือมีกรดในยูริกในร่างกายเยอะนะครับทำให้ข้อเรามีหินปูนเกาะนะครับ หรือที่ภาษาชาวบ้านทั่วไปคือเป็นเก๊าท์นะครับ
โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน
แฟนของผมก็เลยไปซื้อดีเก๊าท์นะครับ มาทดลองทานนะครับ เพียงแค่สัปดาห์แรกนะครับ ก็มีความรู้สึกประทับใจต่อดีเก๊าท์มากนะครับ เพราะว่าอาการปวดบวมทุกอย่างทุเลาลงไปเยอะครับ จากนิ้วที่ล็อกนะครับ
โก่งงอ
โก่งงอเลยนะครับ
แดงบวม
จนเดี๋ยวนี้เป็นปกติขอบคุณดีเก๊าท์มากครับ
ดีเก๊าท์อุดมไปด้วยเรมันเนียรูทหรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ